การเรื่องของคอนโดในลักษณะที่ปล่อยเช่ารายวันยังไงบ้างคะ
ครับก็ทางกรรมาธิการการปกครองนะครับเราก็ได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ได้ติดตามข่าวในประเด็นที่สังคมให้ความสนใจนะครับก็คือเรื่องของการเอาห้องเช่านะครับพวกคอนโดต่างๆอาคารชุดเนี่ยไปปล่อยเช่ารายวันนะครับซึ่งก็เกิดผลกระทบกับผู้ที่พักอยู่อาศัยในตึกนะครับแล้วก็ จะลามกระทบไปถึงเรื่องของความปลอดภัยความมั่นคงของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับวันนี้กรรมาธิการเนี่ยก็ได้เชิญหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้มาพูดคุยกันนะครับ ประเด็นหลักที่จะคุยในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นตามที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ยนะครับ จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไรเพราะทุกกรณีทั้งหมดเนี่ยหลายฝ่ายก็ยืนยันว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับก็คือเรื่องของการเอาห้องเช่า คอนโดเนี่ยเอามาปล่อยเป็นห้องเช่ารายวันซึ่งไม่สามารถที่จะกระทำได้นะครับเดี๋ยวก็จะไปติดตามว่าทางกทมเองทางฝ่ายปกครองเองที่ลงไปพื้นที่เนี่ย แล้วไปพบการกระทำผิดเรามีมาตรการในการแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรนะครับรวมไปถึงการ มองไปในระยะยาวนะครับก็คือเรื่องของการแก้ไขกฎหมายซึ่งก็ต้องยอมรับว่ากฎหมายทั้งพรบโรงแรมพรบควบคุมอาคารชุดเนี่ยมันถูกเขียนมาตั้งหลายสิบปีก่อนแล้วนะครับมันก็ไม่ทันกับยุคสมัยก็ต้องมาคุยกันว่าถ้าหากว่าจะปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับยุคสมัยเนี่ย เราจะมีวิธีการในการเขียนกฎหมายแบบไหนอย่างไรนะครับเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเอาห้องชุดเนี่ยมาสร้างรายได้ได้นะครับแต่ต้องไม่กระทบกับชีวิตของคนอื่นแล้วก็ไม่กระทบกับเรื่องของความปลอดภัยของสังคมในภาพรวมด้วยนะครับวันนี้ก็คงจะได้มีการพูดคุยกันนะครับรวมไปถึงประเด็นของการให้ต่างชาติที่จะมาถือครองนะครับ ในสัดส่วน 49% เนี่ยในทางปฏิบัติแล้วมันเป็นไปได้ไหมนะครับถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นจะมีวิธีการแก้ไขแล้วก็ควบคุมนิติบุคคลของแต่ละ ห้องเช่าของแต่ละคอนโดของแต่ละที่เนี่ยจะมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรนะครับเรื่อง 3-4 ประเด็นเหล่านี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่จะได้คำตอบในวันนี้
ปัจจุบันเราบังคับใช้กฎหมายเรื่องของ 49% อันนี้
ครับ
มันมีเรื่องของโทษอะไรบ้างอะคะมันสามารถ
ก็ผมจำได้ว่ามีโทษปรับนะครับแล้วก็ในบางโทษเนี่ยก็มีโทษจำคุกด้วย
แต่ปัจจุบันมันเหมือนแบบไม่ได้มีการบังคับใช้อันนี้เลยใช่
จริงๆมันกฎหมายเมื่อมันเป็นกฎหมายแล้วมันไม่มีว่าเอ้ยวันนี้หยุดพักนะครับ
อืม
ช่วงนี้หยุดพักก่อนโปรโมชั่นอย่างนี้มันไม่มีอยู่แล้วนะครับก็คงจะต้องไปติดตามว่าไอ้สิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายปกครองเองทั้งกทมเองที่ลงไปตรวจนะครับไปเจอไปพบอะไรบ้างนะครับและได้มีการ <coughs> ดำเนินคดีทำตามกฎหมายสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายอย่างไรบ้างนะครับซึ่งวันนี้ก็เชิญทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่เขาไปลงพื้นที่มาด้วยก็คงจะได้คำตอบว่าที่เขาเจอนะครับเจอสิ่งที่ผิดปกติไหมหรือ ไม่เจอนะครับไม่ไปตรวจแล้วไม่เจอสิ่งผิดปกติเลยนะครับก็คงจะต้องมาพูดคุยกันในชั้นกรรมาธิการครับ
ที่ผ่านมาเหมือนแบบประชาชนสื่อก็เจอประชาชนก็เจอแต่ว่ามันมีคำถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่เจอเนี้ยเราจะติดตามแบบในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดเขาอ้างอะไรมาแบบนี้ไหมคะ
ใช่ นี่แหละครับคือสิ่งที่ ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับประชาชนก็เจอนะครับผมเองส่งทาง ทีมงานลงไปดูก็เจอ
อืม
นะครับแต่ถ้าถามพอถามเจ้าหน้าที่ก็บอกไม่พบอะไรนะก็เป็นเรื่อง
อืม
ที่แปลกนะครับว่าทำไมพี่น้องประชาชนเห็นสื่อมวลชนเห็นนะครับมีพี่น้องประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบมีรูปถ่ายอะไรต่างๆมาชัดเจน
อืม
แต่พอไปตรวจเนี่ยก็ได้คำตอบว่ายังไม่เห็นวันนี้ก็เลยจะต้องมาติดตามว่าท่านไปตรวจตรงไหนไปจุดไหนอย่างไรนะครับทำไมถึงไม่พบการกระทำผิด
ด้านของการแบบอาจจะมีเรื่องของการได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ครับก็คงจะต้องไปติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ก่อนวันนี้เรายังไม่ทราบข้อเท็จจริงจากฝั่งของเจ้าหน้าที่นะครับได้เพียงแต่ปรากฏตามที่เป็นข่าวนะครับก็คงจะต้องให้โอกาสทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้ชี้แจงก่อนว่าสิ่งที่เขาไปตรวจเนี่ย ไม่เจอหรือว่าเจอบางส่วนหรืออะไรแบบนี้นะครับก็คงต้องให้เขาชี้แจงก่อน
เรื่องทุนจีนเนี่ยตอนที่กรรมาธิการลงไปตรวจนี่เจอด้วยไหมคะเรื่อง
กรรมาธิการไม่ได้ลงไปตรวจนะครับเพียงแต่ว่าผมก็ส่งให้ทีมงานไปดูว่ามันเป็นจริงอย่างที่เป็นข่าวหรือเปล่าก่อนที่จะหยิบขึ้นมาก็ปรากฏว่ามัน ก็มีตู้กุญแจมีอะไรแบบนี้นะครับตามที่ปรากฏเป็นข่าวจริงๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้คงได้คุยกันว่าเมื่อมันปรากฏเป็นข่าวแบบนี้นะครับแล้วก็ในข้อเท็จจริงที่ไปเจอเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยเราจะแก้ปัญหาเพื่อให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบอย่างไรนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของทุนจีนทุนต่างชาติที่เข้ามาแล้วก็ลงทุนโดยใช้ช่องทางกฎหมายนะครับแล้วก็มาฝ่าฝืน กฎหมายภายในประเทศเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ ทางฝ่าย ปกครองนะครับที่ดูแลเรื่องของความมั่นคงความปลอดภัยของคนในประเทศเนี่ยก็ควรที่จะช่วยกันดูแลแล้วก็บังคับใช้กฎหมายให้เคร่งครัดแล้วก็ไม่ปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจนไปกระทบกับพี่น้องประชาชน ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ